อ่าก็มาประพฤติปฏิบัติภาวนา หลับตา <laughs> ฝึก ฝึกอยู่กับความสงบ มาฝึกให้รู้จักอยู่คนเดียว เรามีที่พึ่ง มีพ่อ พ่อกบแม่ฟองเป็นที่พึ่ง นี่เรามาเอาพี่ลาเป็นที่พึ่งอีก <laughs> ก็ต้องฝึกนะ ฝึกไม่กี่วันเอง อีกสามวัน สามสี่วัน วันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ อีกสาม อีกสามคืนหนึ่ง ก็ทำใจให้สงบ ได้ยินเสียงน้ำไหล ได้ยินเสียงจิ้งหรีด แมลงร้อง อยู่กับธรรมชาติ เราห่างจากธรรมชาติ ไปอยู่กับสิ่งปรุงแต่งมากมาย จนลืมไปว่าเราก็เกิดมาจากธรรมชาติ และธรรมชาติ ที่จะทำให้จิตใจเรามีความสุข ทำให้จิตใจเรามีความสงบเนี่ย ไม่ต้องพึ่งพาวัตถุสิ่งของใดๆเลย อย่างที่เรานั่งภาวนากันอยู่เนี่ย เราก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆ เผลอไปแล้ววันทา กลับมารู้ทันว่ามันเผลอไป มันก็บริกรรมพุทโธใช่ไหม โยมล่าบริกรรมคำว่าอะไรก็นึกอยู่ในใจ เรามีคำบริกรรมเนี่ยเป็นบ้านให้จิต เพราะจิตเนี่ยมันเที่ยวไปชอบท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราสังเกตเห็นได้ชัดว่าจิตมันหนีไปแล้วเนี่ย ก็หาบ้านให้จิต นั่นคือคำบริกรรม หรือหลวงพ่อปราโมทย์จะเรียกว่าวิหารธรรม เป็นเครื่องอยู่ของใจเรา ทำไมถึงต้องมีจุดสังเกต เพื่อให้ง่ายเวลาจิตมันหนีไป เพื่อให้เห็นว่าจิตมันจะหนีไปเนี่ย มันก็บังคับไม่ได้ มันเผลอไป แล้วเวลาจิตมันจะกลับมาเนี่ย ถ้าเรามีสติไปเห็นความเผลอความหลงอย่างแท้จริงเนี่ย มันก็จะกลับมาเองไม่ต้องไปดึง แต่ถ้าเราไปดึงมาเนี่ยมันก็ไม่ธรรมชาติ จิตก็จะอึดอัด จะมีความแน่นๆ เพราะฉะนั้นสังเกต สังเกตว่าถ้าเมื่อใดที่เราภาวนาแล้วจิตใจมันแน่น หรือเวลาที่เราเห็นสภาวะธรรม ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ เห็นแล้วเราดึงมันกลับมาเนี่ย มันก็จะแน่น แต่ถ้ามันโปร่งโล่งเบาเนี่ย แสดงว่าเรารู้จริง รู้ตามความเป็นจริง ครูบาอาจารย์หลวงพ่อประโมทท่านจะมีคำที่เป็นหลักในการภาวนาใช้ได้ตลอดชีวิตอะ ตลอดการภาวนาที่เราฝึกหัดอยู่เนี่ย ท่านบอกว่ารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ฉะนั้นเราก็รู้กายก็คือเห็นกายเนี้ยมันนั่งอยู่ เห็นกายเนี้ยมันหายใจ รู้ใจก็คือเห็นใจที่มันคิดนึกต่างๆ คิดไปถึงครอบครัวญาติพี่น้อง หรือคิดถึงแม่สายเนี่ย พออาจารย์พูดอย่างนี้นะ หน้าญาติญาติเราก็จะขึ้นมา ใครสนิทกับเรามากมันก็จะขึ้นมาก่อนละ ใครใกล้ชิดกับเรา มันก็จะขึ้นมา แต่ถ้าพูดถึงคนที่เราไม่ชอบเนี่ย มันก็มีขึ้นมาแล้ว คนที่เราไม่ชอบ ก็เห็นความไม่ชอบนั้น คนที่เราชอบไม่ชอบเนี่ย มันเป็นเหตุ เหตุให้เกิดผัสสะการกระทบอารมณ์ พอมีเหตุมันก็ปรุงแต่งเป็นกิเลสต่างๆขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้ทันมันก็ปรุงแต่งไปอีกอะ ปรุงแต่งเป็นเรื่องราว ก็หมุนวนไปอย่างเงี้ย ทำให้เกิดความทุกข์ จริงความสุขก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะ ที่โอ้มันสุข สุขจนเบื่อ มันทุกข์เพราะว่ามัน มันต้องเปลี่ยนแปลงไป มันทนไม่ได้นานเนี่ย เราก็ดูไปฝึกหัด มาอยู่ สองสาม วันก็มาช่วยทำความสะอาดภายนอกเนี่ย ภายนอกเสนาสนะ อาคารสถานที่ให้กับอาจารย์ช่วยศาสนาแหละ พอออกพรรษาแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาภาวนาอย่างพวกเราเนี่ย ก็จะหมุนเวียนไป ปลายเดือนพฤศจิกาก็ประมาณต้นเดือนก็จะมีคนญี่ปุ่น พระญี่ปุ่นมา พอปลายเดือนพฤศจิกาก็มีคนจากศรีราชา เราก็ถือว่ามาทำให้ศาสนา ก็นั่งบริกรรมไปนะ มันลืม มันลืมแล้วก็กลับมาอยู่กับคำบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธเนี่ย พุทโธหนึ่ง พุทโธสองก็ได้ มันพาจะได้ง่ายๆหน่อย หรือถ้ามันเอาไม่อยู่อะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธนับหนึ่ง เนี่ย เอาไปถึงร้อยไหม ถึงร้อยเลยก็ได้ เคยฝึกไม่ใช่เหรอ อืม นั่งภาวนาไปนะ เดี๋ยวจะนั่งด้วย ฉะนั้นก็ฝึกหัดจิตใจไปด้วย เท่ากับเรากำลังชำระ ปัดกวาดเช็ดถูจิตใจของเรา ข้างนอกสะอาดแล้วให้ข้างในสะอาดด้วย <coughs> ภาวนาจนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังนะ